นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจอเซอร์ไพรส์แฟนสาวบอกประจำเดือนไม่มา หวานฉ่ำตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันสำหรับคู่รักของกอล์ฟพิชญะนิธิไพศาลกุลกับแฟนสาวตาน้ำข้าวชาวรัสเซียแอนนี่ ซึ่งแฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์ต่างๆของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมและช่อง YouTube อยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดหนุ่มกอล์ฟก็ตื่นเต้นหนักมากเมื่อทราบว่าสาวแอนนี่ประจำเดือนไม่มา 2-3 อาทิตย์แล้ว โดยได้เผยแพร่คลิปทริปเซอร์ไพรส์แฟนเที่ยวบางแสน เจอเซอร์ไพรส์กลับหนักกว่า ผ่านทางช่อง YouTube กอล์ฟพิชญะ ซึ่งหนุ่มกอล์ฟก็เปิดคลิปมาบอกจะเซอร์ไพรส์แอนนี่โดยพาไปเที่ยวแต่ไม่บอกไปไหน ก่อนจะพามาถึงเรื่องสุดเซอร์ไพรส์และตื่นเต้นกว่า โดยหนุ่มกอล์ฟบอกว่าแอนนี่บอกว่าประจำเดือนไม่มา 2-3 อาทิตย์แล้ว แอนนี่บอกต่อว่ามีอารมณ์ไม่คงที่ไม่เข้าใจว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นอะไร รู้สึกหงุดหงิด ประจำเดือนไม่มา รู้สึกไม่สบาย โดยกอล์ฟเผยต่อว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่แอนนี่บอกก็ให้เอาที่ตรวจครรภ์ไปตรวจ ผลสรุปออกมาก็คือไม่ได้ท้อง ตอนรู้ประจำเดือนไม่มากอล์ฟก็ตกใจตาลุกวาว บอกเอาจริงก็ยังไม่พร้อม ยังไม่มั่นคง บ้านยังไม่เสร็จ จะมีภาระเพิ่มขึ้นแล้ว สุดท้ายก็เลยพาไปหาหมอไปเช็คมาทั้งคู่เลย ก็คือผลออกมาฮอร์โมนไม่คงที่ทั้งคู่ โปรตีนไม่พอทั้งคู่เลยกอล์ฟโปรตีนไม่พอเพราะกินน้อย แอนนี่ขาดฮอร์โมนแน่ๆ เพราะว่ากินแต่ผัก หลังจากไปหาหมอมาก็ต้องเพิ่มอาหารทะเลนิดหน่อยชีสและโยเกิร์ต เอาละจ้า อย่างไรก็ตามแฟนคลับก็ยังรอฟังข่าวดีอยู่นะคะ หนุ่มกอล์ฟสาวแอนนี่